อ๋อ แต่เดี๋ยวเฮาก็ตวยไปมั้งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเจียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็อู้กำเมือง เพราะว่า <laughs> อยู่หน้าเตาโล้เลยนะครับ หรือว่าเตาโล้ หรือว่าเตาไฟอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นประเพณีกิ๋นหางแลน กิ๋นหางแลน เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็เปิ้นเนี่ยก็ครับ ปี้สาวดอย <laughs> ข้าวใหม่
กิ๋นข้าวใหม่ กิ๋นข้าวใหม่หรือกิ๋นหางแลน
กิ๋นหางแลนนี่เนาะ แล้วเฮาจะได้กิ๋นก่อครับ <laughs> มีก่อครับ อาจจะเป๋นพิธีบ่ดาย มีจื้อบ่ดาย บ่มี
เป๋นจื้อ
อ๋อ แต่ตั๋ว
ตั๋วแลนบ่มี บ่มี
สมัยก่อนมี
สมัยก่อนก็บ่มี
อ๋อ เป๋นจื้อบ่ดาย โอ้ ก็เข้าใจ๋ว่ากิ๋นแต๊ๆ
ใช่ มันเป๋นแค่จื้อตี้ว่าเหมือน อันเนี้ยมันจะเข้าสู่ฤดูกาลตี้ว่าเขาจะลงปลูกข้าวใหม่
ครับ
ทีนี้เขาจะใช้ไอ้แลนเนี่ย เขาจะดูหางของแลนเนี่ยเป๋นการทำนาย
อ๋อ
ฟ้า แล้วก็การว่าเขาจะดูว่าตรงหางของแลนเนี่ยมันจะเป็นสีดำกี่ท่อนกี่ท่อน แล้วเขาจะเอานั้นเป็นคำทำนายว่าปีนี้ฝนฟ้าจะเป็นยังไง
อ๋อ เป็น
แล้วผลผลิตที่ปีเนี้ยมันจะเป็นยังไง มันเป็น
ซึ่งบ่มีแล้ว ตั๋วแลนนั่นนะ เสี่ยงทายนั่นบ่มีแล้ว
แลนนั่นน่ะ มันก็มีอยู่อะ เหมือนกับว่าถ้าใผได้ขึ้นดอยไป ขึ้นดอยไปแล้วไปเจอแลนเขาก็จะดูไง
อ๋อ บ่ได้มาฆ่าแล้วมากิ๋นบ่ใจ้ <laughs> ว้าย เข้าใจ๋ผิด สุมาตั๋วเข้าใจ๋ผิด เข้าใจ๋ว่า โอ้โห แบบมากิ๋นหางแลนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ ดีแล้วนะครับ แบบจะได้ไม่ต้องแบบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะ อ๋อ เป็นการเสี่ยงทายกับตัวแลนที่เห็น แล้วก็เอามาบอกชาวบ้าน ถ้าไปเจอที่ไหนแล้วมาบอกชาวบ้าน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ จะได้อธิบาย FC ถูกเนาะ แต่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะมีพิธีกิ๋นหางแลน ก็คือกิ๋นข้าวใหม่ที่ปลูกใหม่เนาะ แม่นก่อครับ กิ๋นข้าวปลูกใหม่
เปิ้นฮ้องพิธีกิ๋นหางแลน อันตี้นี้พิธีทำนายหางแลนแบบนี้
อ๋อ <laughs> อ๋อ เป๋นกำอู้บ่ดาย โอเคครับ จะได้ FC จะได้เข้าใจถูกเนาะ เดี๋ยวไปไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวไปอธิบายในไลฟ์สดอีกทีนึง
ไอ้ที่กิ๋นก็นี่ไง เห็นอยู่อะ
ที่กิ๋นคืออันนี้นะครับ กิ๋นข้าวนี้ แต่ว่าประเพณีคือเป็นแค่ชื่อ การเสี่ยงดวง การทำนาย คือเหมือนกับว่านายพรานนะครับ จะเข้าไปในป่า แล้วถ้าเจอแลนตัวนั้น แล้วก็จะนับหางแลนตัวนั้นว่ามีกี่ท่อนกี่อะไร มันก็จะเป็นการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งนะครับ ว่าปีนี้ทำนายทายทักว่าฝนจะตกตามฤดูกาลอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะตีกลองยาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพิธีกรรมจะอยู่ในบนบ้านหลังข้างหลังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปนะครับพี่ ขึ้นไปดูก่อน อ๋อ ก็เอาเป็นคลิปต่อไป <laughs> ที่จะ
ผู้แก่มารวมตัว
อ๋อ ผู้เฒ่าผู้แก่ยังมารวมตัวกันทั้งหมู่บ้าน และยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยกันมาเรื่อยๆ นะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะอยู่กับ ติดถนนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโอ๊ตก็นั่งอยู่ในห้องครัวนะครับ เป็นห้องครัวที่เป็นห้องครัวแบบชนบทนะครับ ก็จะมีเตานี้นะครับ แล้วก็จะมีฟืน อันนี้ไงปี้ อันนี้บ้านปี้ฮ้องอะหยังครับ
ฮะ
อันไม้เนี่ยครับ
ก็ไม้